เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณของวัดพระพุทธบาทนะครับ ก่อน งานจัดการจัดงาน วันตักบาตรดอกเข้าพรรษาหรือ เทศกาลตักบาตรดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ไม่ได้จัดมาสาม สามปีดูซิว่าจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
นะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าไอ้เฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับแล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยอร่อยกัน สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
ทางออกนะ ตรงนี้ถนนสายคู่นะครับข้างนอก เป็น เป็นเป็นจบกับถนนที่ไป ลพบุรีสระบุรีนะครับข้างนอกไม่มีอะไรนะครับมีอยู่ครึ่งเดียวนะครับลองดูด้านหลังทางเข้าวัดพุทธบาทนะครับ นี่การการพื้นที่เพื่อเตรียมงานนะครับ ตรง ก่อนถึงหน้าวัดนะครับเป็นบริเวณถนนสายคู่นะครับถนนสายคู่ เปลี่ยนชื่อเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติอะไรเนี่ยนะครับ เอาไปทางเข้าวัดพุทธบาทเดิมนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ เราไปดูกันว่าตั้งแต่ จะมีการเตรียมยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ เป็นเวทีจัดงานนะครับ เมื่อกี้มีการทดสอบเสียงอยู่ มาเตรียมพื้นที่นะครับ เต็นท์มาแล้วแต่ว่า เต็นท์มาเวทีมาอย่างอื่นยังไม่มานะครับ กำลังเตรียมไฟ เราไปดูถึงวัดนะว่ามีอะไรบ้าง ซ้ายมือนี่เป็นศาลเจ้าพ่อเขาตกนะครับ เอามาดูว่าถึงหน้าวัดมีอะไรบ้างนะ เออมันจอดเยอะแล้วนะแสดงว่ามีคน มาเยอะขึ้นนะครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาเช้านะแดดกำลังสวยนะ เราจะมาดูว่าคนมาเที่ยวเยอะไหมครับช่วงเช้าต้องเช้ารถเยอะนะครับ ไม่รู้รถมาเตรียมงานหรือว่ารถมาเที่ยวกัน มีกองอำนวยการจัดกองอำนวยการในนี้ด้วยนะ น่าจะเป็นกองอำนวยการจัดงานนะ อันนี้ของเทศบาล ซ้ายมือนะครับ ดูนะครับว่าคนเยอะแค่ไหน คนคนเริ่มมานะครับแม้กระทั่ง ตอนนี้ยังเป็นเวลาเช้า แสดงว่า เริ่มเยอะแล้วนะครับ มีคนเริ่มมาเที่ยว นี่ก็ปากทาง ปากประตูเข้ามณฑปนะครับ มียักษ์นะครับ อันนี้มี คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ คนเริ่มมาเที่ยวกันนะครับ เช้า ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเห็นมีการ บูชาท้าวเวสสุวรรณการสร้างท้าวเวสสุวรรณเยอะที่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านขวามือนะครับคือท้าวเวสสุวรรณนะ มีคาถาบูชานะครับ ใครเคารพศรัทธาก็อย่าลืมมาไหว้นะครับ ทางขึ้นมณฑปนะครับ ก็ทุกอย่างต้องเตรียมพร้อม เพื่องานตักบาตรดอกไม้นะครับ ทุกคนเริ่มมา ท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ แสดงว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเป็นแนวทางดีขึ้นเยอะนะครับ อันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ เช้ายังมีมาเยอะขนาดนี้นะครับ แสดงว่าต้องเริ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็พามาเที่ยวครับ พามาดูว่าการเตรียมงาน ตักบาตรดอกเข้าพรรษาเป็นยังไงนะครับ แล้วบริเวณ วัดนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง มันเริ่มเยอะนะครับ ขึ้นดูข้างบนด้วยนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่บริเวณมณฑปวัดพุทธบาท พาไปดู ว่ามีของฝากอะไรบ้างนะครับ เผื่อใครมาจะได้เดิน มุ่งไปถูกเลยว่าจะมาตรงไหนนะครับ ซ้ายมือนี่หัวอย่างเดียว ไม่แพงครับ ไม่แพงครับ สี่สิบห้ากิโล นะครับ หมื่นสอง ความเร็วได้เกือบสามสิบอะครับ ความความเร็ว ในทางเข้านะครับ ที่เห็นอยู่นี่ดอกข้าวพรรษานะครับ ที่กองอยู่นี่เป็นดอกข้าวพรรษานะครับ นั่นทั้งหมดครับดอกข้าวพรรษานะครับ ร้านเริ่มมาแล้วนะครับ สนใจใครสนใจเสี่ยงโชคก็ซ้ายมือนะครับตอนลงมานะครับ <laughs> นี่เป็นร้านประจำนะครับ อันนั้นเป็นร้านชั่วคราว ร้านชั่วคราวก็มีมีแนวมาตั้งเยอะแล้วนะครับ ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ น้ำดื่ม ซ้ายมือนี่ก็ของฝากนะครับ ผลิตปั๊บสารพัดไส้ ร้านน้ำนะครับ มีครกหินอะไรครับ ไม่ต้องไปอ่างศิลา <laughs> นี่บ้าบินสารพัดรส มีของดองนะครับ ของดองเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็ของผีเซิร์ฟนะครับ มีของเยอะนะครับ ของจะเคย อันนี้น่าจะเป็นของเปี๊ยะในร้านขนมเปี๊ยะครูแอดครับผม <laughs> แอบมาดูของมีขายด้วยครับ
ของหาย
<laughs> มาดูว่ามีของอะไรขายบ้างนะครับ
ยังยังไม่เคยเข้าค่ะ
เริ่มเริ่มวันไหนครับเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เริ่ม
พรุ่งนี้เอ่อ
พรุ่งนี้เริ่มงานละ
เริ่มงานวันแรกนะ
อ่าฮะฮะ
ที่เริ่มตักบาตรใช่ไหม
แต่มันก็คงคงคงจะไม่มีคนเท่าไหร่เพราะมันเป็นวันธรรมดา
อ๋อ
ไม่ใช่วันหยุด
พวกอ๋อพวกอ๋อใช่สิแต่วันมะรืนมันหยุด
อ่า
แต่ว่าเขาหยุดกันหมดแล้วมั้งป่านนี้
อย่างข้าราชการอย่างเราหยุดได้ที่ไหนเราหยุดหยุดวันหยุด หยุดติดกันหยุดติดไม่ได้นะ
อ๋อ ถ้าเจอใครผ่านมาก็อย่าลืมมาซื้อครูแอด
อ่าฮะฮะ
จำหน่ายขนมเปี๊ยะนะอร่อยอร่อย
ค่ะขนมเปี๊ยะนะขายดีขนมเปี๊ยะอร่อย ยังใหม่
นี่นะครับของ ของฝาก ถือไปนะครับ
เออ ก็ว่าเราคนขายก็
ของจะเป็นอย่างนี้ครับ
เขามาที่อื่นก็ยังมาขายเลยมาอยู่
<laughs> ดีแล้วครับ
มันมีมันมีความสุขนะ
ครับดีกว่าอยู่ว่างๆครับ
อ่า แล้วยังสอนพิเศษอยู่ไหมคะ
สอนครับ
เด็กเยอะไหมคะเนาะ
ก็มีบ้างแต่โควิดก็น้อยลงครับ
เออใช่
แต่เริ่มเริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วนะ เด็กเดี๋ยวนี้ต้องเรียน ไม่เรียนไม่ทันกัน ทางน้ำก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับผมมาถ่ายวิดีโอเริ่มต้นงานนะครับว่ามีอะไรบ้าง ขอบคุณครับ ใครมาหาอะไรนะน้ำตาลงบน้ำตาลมะพร้าวซ้ายมือ ของแห้งทั้งหลายเลย เยอะเลยครับ นี่ มีดอรัญยิกแท้ครับ ใครอยากหามีดอรัญยิกแท้มาตรงนี้นะครับไม่ต้องไปอยุธยา นี่นะเยอะเลย มาลุมได้เลยนะครับทั้งมีดหอก มีหมดครับสารพัดรูปครับ ของกินเล่นของแห้งนั่นแหละสต็อกเต็มแล้วครับ นี่กระเทียมดองครับ เทียมโทนก็มีเพิ่งเห็นกระเทียมโทนเจอแล้วเดี๋ยวมาว่างมาซื้อ <laughs> หากระเทียมโทนมานาน
ประจำ
<laughs>
มีทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาจรก็จะเริ่มมากันละมั้ง
จ้ะ <laughs> ไปออกกำลังกายมาเหรอคะ
นี่ก่อน ก็มีบ้างครับตอนนี้มาถ่ายพวกดูครับเริ่มต้นมีอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกร้านค้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เริ่มต้นใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็น้อยต้อง
ร้านค้าคงเข้า วัน
เป็นวัน
มะรืน
ต้องเป็นวันพุธน่ะ
วันพุธวันหยุด
เข้ามาเหอะ แน่นเลย
แต่พรุ่งนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
เริ่มแล้ว เริ่มงาน แต่คนยังไม่ค่อยมี ต้องวันวันพุธวันพฤหัสนะ
ครับผม ตกลงมีงานสามวัน
จ้ะ
อังคารพุธพฤหัส
แต่คนมันจะไปหนักวันพุธกับพฤหัส
วันพุธ วันหยุด
ค่ะ
นี่นะครับอย่าลืมมาดูนะครับของเยอะแยะเลย โอเคครับ อาจจะคล้ายๆกันนะครับ นี่ก็มี ของเชื่อม นี่เป็นตลาดที่อยู่ทางด้านลงมาจากมณฑปนะครับ แสดงว่าอยู่ไกลยังไม่มาเริ่มเปิด นะครับ อยู่กับนายนะของ ของฝากกระจุกกระจิบ น่าจะเป็นเปลือกนะ เจ้าอินคาคือ
ได้อินทาค่ะครึ่งโลแปดสิบบาทจ้า
อืม คืออะไรเจ้าอินคา สมุนไพรไทยครับ ตรงนี้ท้ายสุดนี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องฟรีนะครับไม่เสียเงินอะไร โอเคของเท่านี้นะครับ สุดตลาดนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ อ่าเคยเห็นนะเนี่ยครับตลาด ทางขึ้นก่อนขึ้นมาดอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นร้านเยอะนะโอเคนะครับ เป็นการเตรียมการพาชมก่อนมีงานวันมีงานนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ